กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนะคะ ก็สี่สาวblackpinkของ Blink นั่นน่ะสิ จะใครที่ไหนอะเนาะ ก็สวยที่สุดค่ะ เรียกว่ามงลงตลอดเลยนะคะ ประกวดหรือว่าโหวตอะไรเนี่ยทีไรนะคะ สาวๆblackpinkค่ะ ก็ติดท็อปเสมอ คลิปนี้ค่ะจะพามาดูนะคะ กระจกที่สาวๆblackpinkค่ะใช้กัน เพราะว่าคนสวยๆนะคะ ก็มักจะคู่กันกับกระจกสวยๆอยู่แล้วนะอ่ะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพวกเธอนะคะชอบใช้กระจกแบบไหนกันบ้าง อย่างเจนนี่กับโรเซ่ค่ะ ดูเหมือนว่าทั้งคู่นะคะ จะมีใจตรงกันด้วยค่ะ พวกเธอค่ะชอบกระจกรุ่นนี้เหมือนกันเลยนะคะ โดยดูได้จากนะคะ ก็กระจกบานนี้ค่ะ ไปตั้งที่บ้านของทั้งคู่เลยนะคะ เอ๊ะ หรือว่าจะไปช็อปด้วยกันมาหรือเปล่านะคะ ก็เป็นกระจกค่ะที่ออกแบบพิเศษนะคะ มีชื่อรุ่นว่า Mirror Gold Frame Lipstick ค่ะ ก็จะเป็นนะคะ มีลายมือถือนะคะ ลิปสติกยื่นออกมาในกระจกแบบนี้ด้วยค่ะ ออกแบบได้ล้ำมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ก็สวยเก๋ค่ะ ก็สนนราคานะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาทค่ะ แล้วโรเซ่นะคะ เธอก็ยังใจดีด้วยนะ เป็นสายเปย์ด้วยค่ะ ก็คือนะคะ มีเจ้าของร้านซาลอนร้านหนึ่งค่ะ ที่เธอนั้นไปใช้บริการอยู่เป็นประจำนะคะ ยังบอกกับยูทูบเบอร์ค่ะ ที่บังเอิญไปเจอนะคะ ว่านี่คือกระจกที่สาวโรเซ่blackpinkของเราค่ะ ซื้อให้นะคะ ตอนที่ร้านนั้นย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆด้วยนะ ซึ่งก็สวยมากๆค่ะ มีลายผู้หญิงลอยน้ำนะคะ น่ารักแปลกดีค่ะ ไม่เหมือนใครนะคะ สนนราคาค่ะ ก็อยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทนั่นเองค่ะ ส่วนของลิซ่านะคะ ต้องอันนี้เลยค่ะ อันที่เจ้าตัวนะคะ เคยจับเจ้าลูอิสมาถ่ายแบบด้วย ก็บานนี้ค่ะ แพงมากๆเลยนะ แต่ก็สวยมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดูหรูหรานะคะ สมฐานะ เวลาน้องส่องกระจกเนี่ย ก็คงจะฟินมากๆนะคะ คนก็สวยนะคะ กระจกก็สวยค่ะออกแบบได้นะคะ แบบมีไฟรอบๆแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งพอไปเช็คราคาค่ะ โห ราคาก็แพงมากๆนะคะ ก็เป็นแบรนด์ของ Timothy Alton นะคะ สนนราคาค่ะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ส่วนของพี่ซูนะคะ อันนี้แอดไม่รู้ค่ะ แต่เห็นเธอนะคะ มาถ่ายเซลฟี่ค่ะ แล้วก็มาอัพลงใน ไอ จี Story ด้วยนะคะ เรียกว่าสวยบาดใจทะลุกระจกออกมาเลยค่ะ ท่าทางจะกำลังทำงานอยู่นะคะ แต่ก็พอมีเวลาว่างเนาะ ก็มีการถ่ายเซลฟี่นะคะ แล้วก็มาอัพลง ไอ จี ให้กับ Blink ได้หายคิดถึงกันค่ะ และนี่ก็เป็นกระจกนะคะ แบบต่างๆค่ะ ของสาวๆ blackpink ที่พวกเธอมีไว้ในครอบครองนะคะ แล้วก็ใช้อยู่นะ แอดเอามาให้ดูด้วยแล้วกันนะคะ เป็นกระจกบานสวยของพวกเธอค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า